มีทำ2 ขวบครึ่ง
ครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวโกตอง เส้นทางไปทางไหนยังไม่ทราบเดิน เขาบอกให้เดินตรงไปเรื่อยๆ ผมก็กำลังเดินไปนะครับ เส้นทางเริ่มจะเป็นสวน สวนผลไม้ ผมจอดรถไว้ที่วัดโพเอนแล้วก็เดินทางมา ไม่มีป้ายอะไรเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ครับตลอดทางก็จะตรงนี้จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ ยังเดินไม่ถึงเลยนะครับมีคนเดินสวนมา น่าจะมาถูกทางแล้วนะครับ เริ่มมีบ้านคนแล้วครับ เมื่อกี้ถามคนที่เดินสวนมาเขาบอก ต้องสั่งเบื้องสองชามครับ เห็นบ้านทรงไทยแล้วครับ โอเคน่าจะมาถูกทางละ คนอาจจะมารอกันเยอะ มาถึงแล้วครับ มีคนรอคิวกันเยอะมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นริมน้ำ
มีทำ2 ขวบครึ่ง
เป็นมาอยู่ทำงานมันก็ช่วยแม่มึงขายมันบอกไม่เอาเงินอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศริมคลอง นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
คุณไอซ์ค่ะคุณไอซ์